สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ หลังจากประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านไปแล้วนะคะ ผลรางวัลสรุปว่าผลรางวัลออก รางวัลที่ 1 นะคะ 718 ใช่ไหมคะ 718 665 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวนะคะ 59 โอ้ 9 มาทั้งบนและก็ล่างเลยนะคะ ใครปังใครเฮงบ้างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 1 ตุลาคมนะคะ ส่วนล็อกกำลังวันของเราก็เข้าตามคาดเลยนะคะ ล็อกกำลังวันอังคารนะคะ งวดนี้นะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะต่องวดเลยนะคะ ด้วยล็อกกำลังวันนะคะ เข้าบ่อยเดินดีนะคะ เราก็ต้องนำเสนอต่อนะคะ ต่อตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะสำหรับงวด 16 ตุลาคม 67 นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะแอดมินก็ต้องขอฝากคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ตัวเลขทุกๆ ตัวเลขทุกๆ แนวทาง มีเข้ามีหลุดค่ะ ล็อกกำลังวันนี่ก็เข้ามาบ่อยเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ ตัวเลขก็ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าเราก็จับชนตัวที่เราชอบได้นะคะ แล้วก็ตัวเน้นๆนะคะ ชอบตัวไหนก็น่าเสียดายมากเลยนะคะ ไม่มี 56 ถ้ามี 56 65 นี่โอ้โหทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็สรุปว่าล็อกกำลังวันของเราก็ยังคงเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ขอให้เฮงขอให้ปัง เหมือนเดิมนะคะ ล็อกกำลังวันนะคะ เข้าที่ 59 ล่างนะคะ 59 ล่าง น่าเสียดายไม่มี 566 นะคะ มาตามต่อค่ะงวดวันที่ 16 ตุลาคมเด่นเดินดีของเราก็เข้านะคะ เด่นเดินดีนะคะ เข้าไม่ได้เข้าที่ตัวเน้นนะคะ เข้าที่ตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะก็คือเข้าที่ตัวกลับ 56 เลขออก 65 นะคะ ส่วนเลขวิ่งนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ 9 กับ 0 นะคะ ก็เข้าที่ 59 ล่างนั่นเองนะคะ ก็ยังคงเข้าบ่อยนะคะ เข้าบ่อยเดินดี งวดนี้เป็นงวดที่น่าจะงวดที่ 10 นะคะ เข้านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะนำเสนอต่อนะในชุดของเด่นเดินดีแล้วก็เลขวิ่งถ้าจับใส่กันนี่ก็โอ้โหทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็ถือว่าผลงานก็ ใช้ได้นะคะของแม่เหนียงพารวย channel นะคะ งวดนี้นะคะ แอดมินจะเขียนใส่สมุดค่ะแอดมินจะได้ค้นหาง่ายๆนะคะเพราะว่าใส่กระดาษแล้วแอดมินหาข้อมูลไม่เจอนะคะบางข้อมูลก็ หายนะคะ ล็อกกำลังวันนะคะ16น่าจะเป็นวันที่16 ตุลาคมนะคะ67นะคะกำลังวันที่16นะคะวันที่16ตุลาคมตรงกับวัน พุธนะคะวันพุธ ล็อกกำลังวันนะคะ ล็อกกำลังวัน วันพุธนะคะมีตัวเด่นนะคะเด่นนะคะ จะเข้าเหมือนทุกงวดหรือเปล่านะคะก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ วันพุธเด่นนะคะ3อีกแล้วนะคะจะมาไหมนะ3นะคะ8ค่ะ แล้วก็ตัวที่3 4นะคะ4จะมาให้เห็นหรือเปล่านะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็ลุ้น4มากเลยแอดมิน ชอบ4นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เลข59ดังนะคะดังแล้วก็อั้นด้วยนะคะแอดมินก็เลยบอกในคลิปอยู่นะคะบอกว่า5995อั้นทั้งปีนะคะอั้นจริงๆงวดนี้ก็อั้นอีกเหมือนเดิมนะคะ เด่น3นะคะเด่น3มีตัวไหนบ้างนะคะเด่น3ก็คือ32ค่ะ37เอาตรงไหนเอาตรงนี้38 34จ้า32 37 38 34นะคะ8นะคะ8 8จะมาไหม8 86 85 87แล้วก็89นะคะงวดนี้เน้น89 40 นะคะ 4สำหรับตัวเลข 4 นะคะ จะมาไหมนะ 40 ค่ะ งวดที่ผ่านมาแอดมินก็ลุ้น 40 42 นะคะ 48 มาอีกแล้วนะคะ 49 เด้อ 9 จะไหลต่อหรือเปล่านะคะ ถ้า 9 ไหลต่อนี่มีกี่ 9 นะ 8 9 4 9 นะคะ 9 จะเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะคะสำหรับตัวเลขล็อกกำลังวันนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ก็เพียงเป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกอย่างที่แอดมินนำเสนอก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ท่านใดที่จับถูกก็เป็นเพราะดวงนะคะ ดวงทั้งนั้นเลยนะ เขาดูตั้งหลายคลิปเขาก็ไม่ตามเขาก็ไปตามตัวที่เข้านะคะเขาก็ได้นะคะ ส่วนเราดูทุกคลิปเหมือนกันนะคะ ไปตามเลือกเอาตัวที่มันไม่เข้าเราก็ไม่ได้นะคะ ก็เป็นที่ ดวงนะคะ ก็ไว้เป็นเพียง แนวทางนะคะ ไว้ดูว่า เลขจะออกอะไรนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะปากกาแดงหมดแล้ว ส่วนใหญ่แล้วชุด ตัวเลขที่ นำเสนอในตอนต้นงวดจะแม่นนะคะแอดมินก็บอกแล้วนะคะ ต้นงวดก็แม่น แต่วันนี้แอดมินก็ได้นำเสนอ แอดมินลงคลิปวิดีโอไม่ทันนะคะแอดมินก็เลยอัดเป็นคลิปสั้นให้นะคะของมิสเตอร์บอลนะคะ ของมิสเตอร์บอล งวดนี้ก็เข้านะคะ เข้าวิ่ง9นะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้า 3773 นะคะ นี่นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ที่แอดมินได้นำเสนอไปนะคะแอดมินก็ลงให้ในคลิปสั้นนะคะ เพราะว่าแอดมินอัดคลิปวิดีโอไม่ทันนะคะ ก็ หลายท่านนะคะก็ได้รับโชคได้รับลาภกันไปนะคะสำหรับมิสเตอร์บอลนะคะ เข้ามาแล้ว3งวดติดนะคะ ก็ งวดนี้ก็ แอดมินก็จะนำเสนอให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ประมาณท้ายๆงวดนะคะ ประมาณวันที่ 25 26 นะคะ ถึงจะมานะคะของ แอดมิสเตอร์บอลนะคะ ปังมากเลยค่ะ ปังหลายเจ้าเลยนะคะสำหรับ ตัวเลขที่แอดมินได้นำเสนอไปนะคะ ตัวเลขนะคะเลขล็อกกำลังวันนะคะ ล็อกกำลังวัน 16 ตุลาคม 67 นะคะ ล็อกกำลังวันตรงกับวันศุกร์นะคะ เป็นเลขล็อกนะคะ วันศุกร์เอ้ยไม่ใช่นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะแอดมินก็พูดไปเรื่อยเปื่อยวันพุธนะคะวันที่ 16 ตุลาคม 67 ตรงกับวันพุธนะคะ ก็มีเด่นนะคะ เด่นกำลังวันนะคะ 3 8 แล้วก็ 4 นะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนเล็งไว้ก่อนได้เลยนะคะ ก็มีแค่ 4 ชุด 4 คู่นะคะถ้าเลือกถูกนะคะ ก็นำตัวเด่นแล้วที่ทุกท่านชอบนะคะ ตัวเด่นมา 1 ตัวนะคะ แล้วก็มาจับ เอาล็อกกำลังวันของเราไป 1 ชุดนะคะ ถ้าดวงดีก็จับถูกก็โดนเลยนะคะ ดูตัวเลขของสำนักไหนนะคะ เลขวิ่งสำนักไหนนะคะ ที่แม่นๆนะคะ ก็มาจับ คัดออกนะคะ ดึงออกไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่น้อยชุดน้อยคู่ไม่มากชุดนะคะสำหรับล็อกกำลังวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็คอยให้กำลังใจแอดมินมาตลอดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้หากแอดมินพูดผิดพลาดประการใดไป ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ